สวัสดีครับผมก็แอดมินแทนนะครับผมกับหุ้นจีนเช้านะครับ วันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับผมจีนจีนบ่ายอ่าอันนี้เป็นจีนเช้าบ่ายเลยเนาะ ไม่มาเช้าตามบ่ายนะครับของแอปย้อนเสมอนะย้อนเสมอถ้าเช้าไม่มานี่บ่ายมา โดยส่วนมากนะมันก็ไม่ได้มาทุกครั้งแต่ถ้ามาเช้าแล้วก็หยุดนะครับผมแต้มศูนย์สามครับเปิดสามสี่ศูนย์หกสาม จีนเช้าขอดึงเด่นนะครับสามศูนย์ เนาะจีนโดยส่วนมากก็จะมาตัวเปิดเนาะเปิดสามสี่ศูนย์วันนี้ อะไรจะมานะครับ เป็นมีเจ็ดสามสามศูนย์นะครับจับคู่นะครับเก้าสามหนึ่งศูนย์ สองสามแปดศูนย์ หนึ่งสามเก้าศูนย์หลักร้อยได้ห้านะครับแอดแทนขอเน้นไปที่สาม นะ ถ้ามันมาก็หลักหน่วยมันก็มาคู่แหละครับ บนล่างนะเพราะแอดปักไว้หลักหน่วยห้าเจ็ดสามนะครับห้าสองสาม ห้าเก้าสามแล้วก็ห้าหนึ่งสามสำหรับหุ้นจีนจีนวันนี้เนาะ อ่ะมาเช้าก็หยุดไม่มาเช้าลองตามบ่ายดูครับขอให้โชคดีครับ